เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมในช่อง Crypto Moon นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเหรียญที่มีชื่อว่า Loopring นะครับ หรือ LRC ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ สำหรับเหรียญ Loopring นะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งของเงินดิจิตอลในตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ทำงานบนระบบบล็อกเชนนะครับ เหรียญ Loopring หรือ LRC มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เหรียญ LRC นะครับ และมีอุปทานทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ LRC นะครับ Loopring หรือ LRC คืออะไรนะครับ เหรียญ LRC เป็นโทเค็นคริปโตเคอเรนซีที่ขึ้นอยู่กับ Ethereum โดยมีโปรโตคอลแบบเปิดที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับตัวกลางการแลกเปลี่ยนคริปโตแบบกระจายอำนาจ หรือ Decentralized โดยเป้าหมายของ Loopring คือการรวบรวมคำสั่งในการจับคู่จากส่วนกลางเข้ากับการจัดการคำสั่งบนบล็อกเชนแบบ Decentralized โดยให้ผลิตภัณฑ์แบบไฮบริดซึ่งจะให้ผลพันธ์ที่ดีที่สุดของการแลกเปลี่ยนทั้งแบบรวมศูนย์และแบบกระจายอำนาจ อะไรทำให้ Loopring มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว แนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังของ Loopring คือการรวบรวมองค์ประกอบของการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีแบบรวมศูนย์และแบบกระจายอำนาจเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างโปรโตคอลที่มีข้อได้เปรียบที่เป็นเอกลักษณ์และขจัดความไร้ประสิทธิภาพออกไป ปัจจุบันการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์เป็นโหมดหลักของการดำเนินการสำหรับการบริการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีแม้ว่าการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์จะได้รับความนิยมและสะดวกอย่างมาก แต่การใช้งานการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์นั้นจะมีความเสี่ยงหลายประการ เนื่องจากการแลกเปลี่ยนเหล่านี้จะถือเงินทุนของผู้ใช้งานระหว่างจุดฝากและจุดถอนเงิน จึงมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินทุนเหล่านี้ไปบางส่วนหรือทั้งหมดหากเกิดการโจมตีของแฮกเกอร์หรือผู้กระทำความผิดนั่นเองนะครับ ปัญหาสำคัญอีกประการสำหรับการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ คือการขาดความโปร่งใส ความจริงที่ว่าการซื้อขายไม่ได้ถูกตัดสินบนบล็อกเชน แต่เก็บไว้ในบันทึกภายในของตัวกลาง ทำให้อาจเกิดการแลกเปลี่ยนราคาที่เป็นไปไม่ได้ และอนุญาตให้ใช้เงินทุนของผู้ใช้งานเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ได้รับอนุญาต ในขณะที่มีการดูแลเงินทุนนั้นๆ และเพื่อขจัดปัญหาเหล่านี้ บริการซื้อขายรูปแบบใหม่ได้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การแลกเปลี่ยนคริปโตแบบกระจายอำนาจ หรือ ดี เอ เอ็กซ์ แทนที่จะเก็บเงินทุนของผู้ใช้งานไว้ในการดูแลและประมวลผลภายใน แต่มันกลับช่วยให้คำสั่งซื้อและขายสามารถเชื่อมโยงกันได้โดยตรง และยังมีความสามารถชำระเงินในการซื้อขายบนบล็อกเชนสาธารณะได้อีกด้วย ในขณะที่ขจัดความเสี่ยงจากการดูแลความโปร่งใส ของ ดี อี เอ็กซ์ จะแนะนำข้อเสียของตนเอง ซึ่งโดยหลักการแล้วมีประสิทธิภาพต่ำกว่าเมื่อเทียบกับทางเลือกแบบรวมศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับความสามารถที่จำกัดบนบล็อกเชนและสภาพคล่องที่กระจัดกระจาย โดยโปรโตคอล Loopring พยายามที่จะรักษาข้อดีของการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ ในขณะที่ลดหรือขจัดความไร้ประสิทธิภาพผ่านโซลูชันไฮบริดที่เป็นนวัตกรรมใหม่ผ่านการจัดการคำสั่งแบบรวมศูนย์ แต่การจัดการการซื้อขายบนบล็อกเชนและรวมคำสั่งมากถึง สิบหก คำสั่งให้ไปเป็นการสั่งซื้อขายแบบหมุนเวียนแทนที่จะยอมให้ยึดติดกับแบบเดียว หนึ่งคู่การซื้อขายของ Loopring ที่คาดว่าประสิทธิภาพของการดำเนินการตามคำสั่งรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพคล่องของ ดี อี เอ็กซ์ สามารถซื้อเหรียญ Loopring หรือ LRC ได้บนกระดาน Binance เอ็กซ์ ซี และ Exchange ของไทยเราอย่าง bitkub ที่จะเพิ่มเข้ากระดานในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ